กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะกับสัปดาห์นี้ค่ะที่เราจะมาเจาะลึกกันนะคะถึงโอกาสและกลยุทธ์ในการเติบโตของศุภาลัยนั่นเองหนึ่งในแบรนด์ผู้นำของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเรานะคะเราพูดคุยกันอยู่กับคุณไตรเตชะ ตั้งมติธรรมค่ะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการจากบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนั่นเองสัปดาห์ที่แล้วพี่ป๋องเราเห็นภาพรวมกันไปละ
อืมแล้วพูดกันหลาย ๆ ประเด็นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่ออุตสาหกรรมแต่ว่าก็ยังมีค้างคาใจอยู่อีกสักอีกสักปัจจัยหนึ่งที่ยังไม่ได้ถามคุณ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
ไตรเตชะคือเรื่องของการเปิดรถไฟฟ้าสายสีม่วง
อืม
ในเดือนสิงหานี้เนี่ยถือว่าผู้ประกอบการอสังหาเนี่ยเราควรจะตื่นเต้นกับเขาไหมฮะ
ครับ เอ่อต้องเรียนว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยถึงมันจะเพิ่งเปิดใหม่นะครับแต่เป็นสิ่งที่ developer ก็เริ่มลงทุนกับมันมาสัก สี่ถึงห้า
อืม
ปีแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับต้องเรียนว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงจริงๆผมคงพูดรวมกันเลยนะฮะสายสีม่วงสายสีน้ำเงิน
อ่า
สายสีเขียวส่วนต่อขยายเนี่ย
อืม
หลาย ๆ สาย
เอ่อมันเป็นครั้งแรกที่เราเห็นรถไฟฟ้า กระจายออกไปนอกวงแหวนรัชดา
ค่ะ
อืม
นะครับก่อนหน้านี้คือ กรุงเทพเนี่ยมีวงแหวนสองวง
ครับ
อืม
นะครับวงที่คนมักจะนึกถึงก็คือวงแหวนรอบนอก
อืม
อืม
นะครับกาญจนาภิเษก
ค่ะ
อืม
แต่อีกวงหนึ่งที่เรามีนานมาแล้วจนคนเลิกคิดว่าเป็นวงแหวนแล้วก็คือ
เออ
อืม
วงแหวนรัชดา
อ๋
ที่วิ่งเป็นเป็น
อ่า
อ
จรัญสนิทวงศ์ด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้รถไฟฟ้าก็จะกระจุกตัวอยู่ภายในวงแหวนรัชดาเท่านั้น
อืม
อืม
นะครับ
อืม
สายสีม่วงสายสีน้ำเงินเป็นครั้งแรกที่มันกระจายออกไปนอกวงนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
แปลว่าอะไรนะครับคือผมผมท้าความอย่างนี้ก่อนเราเห็น จำนวนที่อยู่อาศัยที่ซื้อขายต่อปีเนี่ย มันก้าวกระโดดอย่างชัดเจนในปี สองพันสิบ
อืม
อืม
นะครับจากประมาณปีละ เจ็ดแปด หมื่นยูนิต
อืมอืม
นะครับเพิ่มเป็นประมาณแสน แสนแสนสองหมื่นยูนิต
ค่ะ
ครับ
นะครับ เหตุผลเพราะมีรถไฟฟ้าประกาศในปีนั้น
อืม
นะครับก็สายสีม่วงสายสีน้ำเงินเนี่ยแหละนะครับแปลว่าจากที่
อืม
developer เวลาทำคอนโดเรา ตอนนี้อาจจะคุ้นชินแล้วนะฮะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยห้าปีที่แล้วเนี่ยเวลาทำคอนโดเรานึกถึง
อืม
วงแหวนรัชดาหรือใกล้กว่าเท่านั้นก่อนหน้านี้
ในเมือง
อืม
รัชดาคนรู้สึกว่า เจ็ดแปด ปีนะฮะ เจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ยรัชดาคือไกลคนจะไปซื้อคอนโดบริเวณนั้นหรือนะครับตอนนี้เราลืมมันไปหมดละ
ค่ะ อืม ใช่
อืม
ว่าเจ็ดปีที่แล้วเราคิดแบบนั้นนะครับ
อ่าตอนนี้กลายเป็นกลางเมืองไปแล้ว
ใช่ครับตอนนี้เป็นกลางเมืองแล้วถ้ามีที่ดินรัชดาทำคอนโดได้คือลูกค้าแย่งกันซื้อ
เมือง เมืองไปหาแล้วอืม
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ก็คือสายสีม่วงสายสีน้ำเงินก็จะเปลี่ยนตลาดในลักษณะนั้นเช่นกัน
อืม
นะครับปกติเรามองว่า
อืม
driver ของตลาดอสังหาเมืองไทยคือ จี ดี พี growth อันนั้นแน่นอน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ interest rate ช่วยบ้าง
ครับ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งซึ่งมันไม่โชว์ในตัวเลขไหนเลยก็คือการเกิดขึ้นของรถไฟฟ้าสาย
อืม
อ
ใหม่ๆนะครับ
อืม
ืม
ซึ่งมันเป็นตัวผลักดันให้ตลาดโตจาก เจ็ดแปด หมื่นที่ผมบอกเป็นแสนแสนสองหมื่น
ค่ะ
อืม
ในช่วงนั้นแล้วถ้าไปแตก segment ดูจะเห็นเลยว่าการเติบโตในช่วงนั้นเนี่ยมาจากคอนโดมิเนียมเท่านั้น
อืม
อืม
แล้วก็มาจากคอนโดหลักประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทเป็นหลัก
อืมครับ
อืมอืมอืม
นะครับ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทแปลว่าอะไรก็คือในทำเลที่ ก่อนหน้านี้ถ้าพูดถึงรัชดาตอนนี้เรารู้แล้วว่าเวลาทำคอนโดก็คงพูดถึง สาม ล้านบาท
ค่ะ
อืม
นะครับสองล้านบาท สามล้านบาทขึ้นไป
อืมอืม ค่ะ
ครับ
แต่ segment ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ segment ตลาดกลางล่าง ซึ่งลูกค้ามี
อืม
budget ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท
อืมอืม
อืม
เขาสามารถซื้อได้ไหม เขาอยากอยู่รัชดา เขาอยากอยู่สุขุมวิท
ค่ะ
แต่โดยราคาที่ดินที่มันขยับขึ้น
อืมอืม
อื
realistically เขาอยู่ได้ในรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายเหล่านี้นะครับ
ม
ก็คือสายสีม่วงสายสีน้ำเงิน
อืม ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนมันเป็น driver หลักในการอุ้มตลาดอสังหาริมทรัพย์
อืม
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 ให้โตได้ต่อเนื่องอย่างที่เราเห็น
อ
นะครับ
ืม
อืม
ถ้ามองต่อไปอีก ตอนนี้สายสีส้ม
ค่ะ
อนุมัติแล้ว
อ๋อใช่
อืม
เพราะฉะนั้นการเติบโตสายสีส้มเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
อืม
เพราะเป็นสายเดียวที่วิ่ง east to west
ใช่
อืม
นะครับ แล้วก็ผ่านทำเลที่มีคนอยู่อาศัยเยอะมาก
ค่ะ
อืม
เช่น ทั้งรัชดาภิเษกนะครับ
อืม
ทั้งพระรามเก้า ทั้งรามคำแหง
อืม อืม
อืม
ซึ่งรามคำแหงเนี่ยเป็นทำเลที่คนอยู่อาศัยเยอะมากและต้องการรถไฟฟ้า
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตลาดจะโตต่อเนื่องแน่นอนด้วยตรงนี้นะ
อืม
อืมอืม
ครับ
อืม
สายสีม่วงพอมีการเปิดใช้อย่างเป็นทางการ ผมเชื่อว่ามันจะช่วย boost ตลาดคอนโดอีกครั้ง
ค่ะ
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเคยโดน boost ไปแล้วตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วนะ
อืม
อืมอืม
ครับระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ supply ในสายสีม่วงมีระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
demand จะเกิดขึ้นค่อนข้างมากอีกในช่วงหลังจากนี้นะครับ
อืม อ
หลังจากรถไฟ
อืม
า
ฟ้ามันแสดงให้เขาเห็นว่ามันสะดวกอย่างไร มัน access เข้าเมืองได้ดีอย่างไร
ค่ะ
แล้วมันเปลี่ยนชีวิตเขาอย่างไร
อืม อ
คือพูดืง่ายๆรอบนี้เนี่ยคอนโดไปรอรถไฟฟ้า
ม อาใช่
รถไฟฟ้าเพิ่งมาแต่
ใช่
ครับ
ว่าฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับมี supply แล้วล่ะถ้าฟังดูถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ
demand เนี่ยอาจจะต้องกลับมาเริ่มกันใหม่ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่สะดุดไป
อืม
แต่เชื่อ
ใช่
demand ก็ยังมีต่อเนื่องนะครับ
ว่า
เราเราเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นในสายสีม่วง
อืม
ในช่วง สองสาม เดือนหลังค่อนข้างชัด
ค่ะอืม
โอ้ก็คือหลังจากหลังจากกระแสของของสายสีม่วงมานี่
นะครับแต่ดีมากน้อยยังไงผมอยากเห็นอีก
demand กลับมาแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
อ
ฮะอ๋ออันนี้ก็ถือื
ใช่ครับใช่ครับ
ม
ว่าเป็นสัญญาณที่เป็นบวกกับในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้
อา
ครับ
นะฮะของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
อืม ใช่แล้วค่ะ ฟังดูแบบนี้เรื่องการเกิดขึ้นของรถไฟฟ้าสายสีต่างๆเนี่ยเป็นโอกาสแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่อย่างที่พี่ป๋องบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลารอดู demand นิดนึงแต่หลังจากนี้น่าจะเกิดขึ้นได้เร็วมากยิ่งขึ้น
อืม
ครับ
แน่นอนว่าอยากจะถามทางศุภาลัยเหมือนกันว่าแล้วศุภาลัยเองกลยุทธ์ในการรุกตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ทั้งการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างพื้นฐานเกิดขึ้นรวดเร็วแบบนี้
อืม
ผู้บริโภคเองในยุคนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม
ครับ
เรามีการปรับตัวยังไงบ้างสำหรับกลยุทธ์หลังจากนี้ค่ะ
ครับ ปกติแล้วศุภาลัยเนี่ยเราอยากจะเห็นการเติบโตของยอดขายปีละประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้ามองเฉลี่ยย้อนหลัง
อืม
CAGR สัก สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำได้
ค่ะ
นะครับก็หลักโตประมาณนั้นเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับซึ่งถามว่ามันมี strategy อะไรที่เรายึดไว้แล้วก็อยู่อย่างนั้น
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับถ้าอยากจะเติบโตบริษัทต้อง
อืม
flexible นะครับสิ่งที่เราทำมาตลอดก็คือเรามักจะเป็นรายแรกๆนะครับเป็น
ค่ะ
early bird เข้ามาในตลาดใหม่ๆ
อืม
อืม
นะครับอย่างเช่นตลาดต่างจังหวัดเนี่ยเราเข้าไปทำเป็นคนแรกเลยนะครับจริงๆเราเริ่มทำตลาดในหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก่อนเราตั้งศุภาลัยซะอีก
อืม
อืม
นะครับพอตั้งศุภาลัยขึ้นมาบริษัทหาดใหญ่นครินทร์ซึ่งเป็นบริษัทลูกก็เข้ามาอยู่กับศุภาลัย
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ kick start ตลาดต่างจังหวัดต่อเนื่องนะครับ
ครับ
อืม
ตอนนี้เรามีอยู่แล้ว สิบเอ็ด จังหวัด
ค่ะ
อืม
ที่เราลงทุนอยู่นะครับหลายคนบอกว่าตลาดต่างจังหวัดไม่ได้ดีมากนัก
อืม อืม
ยอดขายของเราในต่างจังหวัด สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยลดลงเลยสักปี
อื
นะครับ
อืม
ม
เพราะฉะนั้นมันเป็นตลาดที่ เราพึ่งพาเพื่อจะเติบโต
ค่ะ
อืม
มันเป็นอีกตลาดหนึ่งที่สามารถทำให้เราเข้าไปค้นหา demand ได้
อืม
นะครับ
อืม
โดยที่ลดความเสี่ยงของการกระจุกตัวในกรุงเทพ
อืมอืม
นะครับตอนนี้ตลาดต่างจังหวัดเป็นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเรา
โอ
ค่ะ
นะครั้บ น่าจะเป็นเราคงชัดเจนว่าเราเป็นรายใหญ่ที่สุดในทำตลาดต่างจังหวัดนะครับ
ครับ อืมอืม
อย่างที่ผมบอกว่าเรามีการเติบโตในตลาดต่างจังหวัดทุกปี
ค่ะ
ครับ
แล้วมันก็ช่วย serve growth เราตรงนั้นนะครับอันนั้นอันนั้น
อืม
อืม
ตัวแรกนะครับ
อืม
อันที่สองคือตลาดคอนโด
ค่ะ
เซหลัก หนึ่งถึงสอง ล้านบาทในช่วงกลับมาจากวิกฤตเศรษฐกิจใหม่ๆนะปี
อืม
ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เราเริ่มทำคอนโด ห้องแรกๆที่จับตลาดลูกค้าประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ล้านบาท
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จดีมาก
อืม
จนมาถึงวันนี้นะครับ
อืม
ก็พอร์ตคอนโดเราโตไปถึงประมาณเซ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่าน
ค่ะ
อืม
มานะครับ ซึ่งเราพอใจกับตรงนั้นนะครับ
อืมอืม
จนถึงระดับหนึ่งเราเห็นว่าเอ๊ะตลาดแนวราบนะครับ อย่างที่เราคุยกันคราวที่แล้วว่า
อืม
มันมีตลาดแนวราบซึ่ง มีรายเล็กเข้ามาทำน้อยลงเรื่อย
อืมอืม
อืมอืม
ๆ แล้วเราก็อยากใช้โอกาสนั้นเนี่ยที่จะ capture ตลาดตรงนี้ capture โอกาสตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆเพิ่มสัดส่วนของแนวราบเรา
ครับ ครับ ครับ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น strategy เราจะเห็นว่ามันมีการปรับ
อืม
ค่ะ
ใน detail ต่อเนื่องนะครับตอนนี้
อืม
ต่างจังหวัดคงยังลงทุนอยู่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
อืม
นะครับ ตลาดแนวราบยังเป็นโอกาสอยู่
อืม
เราเชื่อว่าเมื่อรถไฟฟ้าส่วนต่อขยาย ที่มาสายสีส้มสายสีเหลืองเนี่ยนะฮะ
อืม อืมอืม
มันจะเปิดตลาดทางด้านตะวันออกแล้วก็ทางเหนือของกรุงเทพนะครับสายสีชมพูด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
อืม
ก็จะเป็นโอกาสของคอนโดอีกครั้งหนึ่งที่จะเติบโตขึ้นอีก
ครับ อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคง flexible มากกว่า ตอนนี้
ค่ะ
อืม
ใน detail นอกเหนือจากนั้นนั่นคือภาพใหญ่
อืม
ในภาพเล็กๆ เราก็มาดูว่าเอ๊ะ product ที่เรา offer อยู่เนี่ย ตอนนี้มันมีอะไรที่มัน fill ให้ลูกค้าได้มากขึ้น
อืม
เรามีการทำตลาดกลางบนมากขึ้น ก่อนหน้านี้ศุภาลัยก็คนจะรู้จักในตลาดกลางแล้วก็กลางล่างมากกว่า
อืม ค่ะ
อืม
นะครับ ก่อนหน้านี้เรายังไม่เคยทำตลาดล่างซะจริงๆนะครับ
อืม
ต่ำกว่าล้านบาทเราแทบไม่มี
อืม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ Luxury End ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้ทำมากนัก
อืม
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มมาจับที่ดินแปลงงามๆมากขึ้น
ครับ
เช่นเรามีสาทรสวนพลู
ค่ะ
อืม
นะครับ เรามีทำเลกลางเมือง เช่นที่เรานั่งอยู่นี้นะครับ
อา
อืม
มากขึ้นแล้วก็ทำตลาดกลางบนมากขึ้นที่ผ่านมาประสบความสำเร็จได้ดี
อืม อืม อืม
นะครับ แล้วคงเห็นศุภาลัยทำตลาดแบบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืมจุดขายสำคัญของศุภา
นะครับ
อืม
ลัยที่ใช้ในการนำเสนอต่อลูกค้าเนี่ยคืออะไรคะ
อืม
ครับ ปกติแล้วเวลาลูกค้าพูดถึงไม่ว่าจะมอง developer รายไหนก็ตามเขามองที่ทำเลเป็นหลัก
อืม
อืม
นะครับ อย่างที่ทุกคนพูด location location location
อืม
อันนั้นปฏิเสธไม่ได้
อืม
ค่ะ
แต่เราจะทำอย่างไรให้ mix ระหว่าง location กับความเป็น value for money
อืม
อืม
ก็คือความคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ย
อืม
มัน match กันได้พอดี
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น product ที่เราทำออกมามันนำเสนอจุดนั้นได้ดีมาก
อืม
ค่ะ
ปกติแล้วเราทำในทำเลที่เหนือกว่าคนอื่นหรือดีเท่ากับคนอื่น
อืม
อืม
นะครับในสเปคสินค้าเดียวกัน
ค่ะ
อืม
นะครับ เราสามารถทำราคาได้ต่ำกว่าคู่แข่งเสมอ
อื ม
อืม
นะครับจะทำอย่างนั้นได้แน่นอน developer รายนั้นก็ต้องทำ cost ตัวเองให้ดีที่สุด
อืม
อืม
เพื่อที่จะส่งต่อ
อืม
ต้นทุนที่ต่ำกว่าให้ลูกค้าในราคาขายที่ต่ำกว่า
อื
อ
นะครับซึ่
ืม
ม
งผมคิดว่า เรานำเสนอตรงนั้นมาอย่างต่อเนื่องปกติแล้วเช่นคอนโดเนี่ย
ค่ะ
ในทำเลเดียวกันเรามักจะทำราคาขายต่ำกว่าคู่แข่งได้ตารางเมตรละประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งเป็น value ที่เราย้ำมาเสมอแล้วก็คงจะ
ค่ะ
deliver ต่อไป
อ่าแต่ก็ยังสามารถรักษาระดับ
อืม
margin ได้นะคะเพราะว่าถือว่าก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่มีอัตรากำไรสุทธิเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม ถือว่าเป็น
ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับคู่แข่ง
จุดเด่นถือว่าเป็นจุดเด่น
นะ
ถือว่า
ใช่ครับ
คะแต่ทีนี้เนี่ยต้องถามต่อเนื่องนิดนึงว่าอย่างธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันเนี่ยนะคะที่ศุภาลัยบอกว่าก็แน่นอนล่ะเรื่องของการปรับตัวกลยุทธ์ทางธุรกิจยังเป็นส่วนสำคัญในขณะเดียวกันก็ต้องตอบสนองลูกค้าเข้าใจลูกค้าแล้วก็มี
เป็นจุดเด่น
value for money ให้กับลูกค้าที่เลือกซื้อด้วยเนี่ยนะคะในมุมของผู้บริโภคเองณปัจจุบันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะจากยุคเดิมๆที่อาจจะเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราเลือกซื้อบ้านแนวราบ
ครับ
อืม
ปัจจุบันเป็นคนรุ่นใหม่หรืออาจจะพูดถึง second home ด้วยซ้ำไปอาจจะมีคอนโดเป็นที่พักแหล่งที่สอง
อืม อืม
เราพยายามจับโจทย์ตรงนี้มาแก้ปัญหาหรือว่านำเสนอเป็นสิ่งใหม่ๆในการเติบโตให้กับลูกค้ากลุ่มใหม่ที่มันอาจจะยังไม่เคยมีมาในอดีตยังไงบ้างคะ
ครับ
อืม
ผมคิดว่า จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในช่วงหลังๆในด้านการสื่อสารนะครับก็คือโซเชียลมีเดียหรือ
อืม ค่ะ
การสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตไปหาลูกค้าเนี่ย มันทวีความสำคัญเพิ่มขึ้นมากนะครับ
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดถึงว่า ตลาดเราเวลาขายให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าทราบจากอินเทอร์เน็ต
อืม
say ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก่อนหน้านี้หลายปีที่แล้ว
อืมอืม
นะครับตอนนี้เนี่ยเราพูดถึงว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้า specify มาเลยว่าเขาซื้อเพราะเขาเห็นมาจากอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งมากขึ้นแต่ถามว่าลูกค้าที่ consult อินเทอร์เน็ตก่อนเขาเข้ามาเลือกเราเนี่ย
ค่ะ อ่า
น่าจะหลัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
การสื่อสารไปหาลูกค้า มันแปลกไปมันเปลี่ยนไป
ต้องเปลี่ยนไปอืม
นะครับ
อืม
เราก็ต้องดูว่าอาจจะทำยังไงแน่นอนว่า แนวทางเดิมๆเช่น คงปฏิเสธไม่ได้ว่าบิลบอร์ดเป็นสิ่งที่
อืม
developer ทุกรายก็ยังใช้อยู่เป็นหลัก
อืมอืม
ค่ะอืม
นะครับเพราะอะไรเพราะมันเป็นตัวบอกทำเลที่ดีที่สุด
อืมอืม
อืม
นะครับมันทำให้คุณรู้ว่าลูกค้าปกติถ้าอยากจะซื้อแถวริมน้ำพระรามสาม
อ่า
เขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่แถวนี้เขาก็ต้องคุ้นเคยกับทำเลแถวนี้นะครับ
อ่า
อืม
คนไทยติดถิ่น
เป็น location base
ค่ะ
นะครับเป็น location base เพราะฉะนั้นบิลบอร์ดอะไรอย่างนี้ช่วยได้
อืมอืม อืม
อืม
แต่สื่อทางอินเทอร์เน็ตมันทวีความสำคัญมากขึ้น
อืม
อืม
ลูกค้าตอนนี้ถามว่า one size fit all เหมือนเดิมห้องแบบเดียวกันฟิตกับทุกคนได้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะครับ
อืม
อืม
ลูกค้ามีความต้องการที่หลากหลายขึ้น
อืม
แตกแขนงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ complicate มากขึ้น เพราะฉะนั้น developer แต่ละรายเนี่ย
อืม
ตอนนี้ข้อดีคือ developer แต่ละรายสามารถ offer product ในมุมที่ต่างๆกันได้เช่น
อืม
อืม
ศุภาลัยปกติราคาต่อตารางเมตรเราต่ำกว่า แต่เราก็มักจะ
ค่ะ
offer ห้องไซส์ใหญ่กว่า
อืมอืม
อืม
ให้กับลูกค้า เพราะเรามั่นใจว่าลูกค้าหลายรายอยากจะได้ห้อง หนึ่ง ห้องนอนขนาด สี่สิบถึงห้าสิบ ตารางเมตร
อ่าใช่
หรือ สอง ห้องนอนขนาด เจ็ดถึงแปดสิบ ตารางเมตรที่เขาคิดว่ามันอยู่ได้อยู่สบายแล้วก็
อืม
อืม
มีที่เก็บของมีที่ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
การออก Product ของ Developer แต่ละรายในตลาดตอนนี้ไม่เหมือนกัน
อ่า
นะครับ
อืม
การที่เราจะเลือกสื่อในการใช้กับลูกค้าก็ไม่เหมือนกัน
อืม
อื
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น
ม
value proposition ที่ developer แต่ละรายจะให้ลูกค้า
อืม
ก็ต้องมาคิดลง detail มากขึ้นนึกถึงไลฟ์สไตล์ของ
อืมอืม
อืม
ลูกค้า
อืม
ครับ
แล้วก็นำเสนอมัน
อืมก็ดีนะคะเห็นภาพผู้บริโภคเองก็มีทางเลือกมากยิ่งขึ้นด้วยเช่น
อืม อืม
ครับ
เดียวกันเพราะฉะนั้นมองในมุมกลับกันแบบนี้การแข่งขันอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนที่คนนอกมองเข้ามาสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามีพื้นที่ของตัวเองชัดเจน
แต่ก็อยาก
ใช่ใช่ครับ
แต่ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าอย่างน้อย
อ่า
จริงๆฟังดูทุกเรื่องเนี่ยทางศุภาลัยเองก็เตรียมการเตรียมพร้อมมาหมดแล้ว
ครับ
แต่ว่าจะมีอะไรที่มันเป็นความท้าทายที่รู้สึกบ้างไหมครับว่าเอ๊ะสำหรับนักลงทุนนะฮะที่ลงทุนเองก็อย่างน้อยก็ได้เตรียมตัวไปอ๋ออันนี้อาจจะเป็นความเสี่ยงนะที่เราอาจจะเจอใน
เออ อืม อืม
ครับ
ธุรกิจนี้ได้
ความเสี่ยงที่มีแน่ๆคือ จี ดี พี growth ของประเทศไม่ได้สูงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็น driver หลักของการโตอสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นผมผมต้องออกตัวเลยว่า
อืม อืม
เราจะมองว่าตลาดมันจะโต say สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับ มันจะไป beat จี ดี พี growth ขนาดนั้นเนี่ย เป็นไปได้ยากมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คงจะเห็นภาพเดียวกับที่เราเห็นในช่วง สองสาม ปีหลังคือ
อืม
จี ดี พี ไม่ได้หรูหรานักนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตลาดก็โตได้หลัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อืมอืม
อืม
ซึ่งอันนั้นก็เกิน expectation ที่เราคาดแล้วด้วยซ้ำ
ครับครับ
ค่ะอืมอืม
นะครับ แต่สิ่งที่ ตลาดมันไม่ได้มองเห็นภาพนั้นมากนัก เพราะว่า developer แต่ละรายสามารถกิน
อืม
market share ได้
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นภาพตลาดโดยรวมไม่ได้โต
รูมตรงนั้นยังมีอีกเยอะไหมฮะ
room นั้นยังมีอีกเยอะ
การกิน market share ของ
ครับ คือเรียนอย่างนี้นะครับ developer ในเมืองไทยเนี่ย
อืม
เราเป็นหนึ่งในประเทศที่มี developer มากที่สุด
ครับ
อืม
เมื่อเทียบกับประชากร say สิบล้านคนในกรุงเทพปริมณฑล
ครับ
อืม
นะครับในตลาดที่mature แล้วเนี่ยมี developer ร้อยรายก็เยอะมากแล้ว
ครับ
อืม
ก่อนวิกฤตเศรษฐกิจ developer ในเมืองไทยในกรุงเทพนะครับ
อืม
มี สองพัน ราย
โห
อื ม
ลดเหลือประมาณ สามร้อย กว่ารายณปัจจุบัน
อืม
นะครับ ลดลงมาแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ในตลาดที่mature เขามีไม่เกินร้อย
ครับ
อ่า
นะครับเพราะมันเป็น
อืม
มันเป็นสินค้าเป็นธุรกิจที่ capital intensive คือต้องใช้เงินลงทุนเยอะ
อา กติกามันใช้เงินเยอะมากขึ้น
อืมอืม
ใช่ครับ
รายเล็กก็
ราย
อืม
อาจจะอาจจะลำบาก
เล็กมันก็ทำยากขึ้น
อืม
ครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้จริงๆ มันน่าจะเกิดมาสักพักแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
นะครับ แต่เรามาเห็นชัดจริงๆ สองสาม ปีที่ผ่านมา
อืมอืมครับ
อืมแล้วอย่างนี้สำหรับศุภาลัยเองเนี่ยถ้าพูดถึงแผน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะคะเรามีโครงการใน pipeline หรือว่าที่ดินรอการพัฒนาของเราเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่อะ
ครับ ตอนนี้เรามีที่ดิน Land Bank นะครับ ตามมูลค่าเรามีอยู่ประมาณ สี่จุดห้า ปี
ค่ะ
นะครับ ก็คือเทียบกับยอดขายเรา
อืม
ยอดขายเราปีนี้ตั้งเป้าไว้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ
อืม
เราก็มี สี่ จุดห้า ปีเมื่อเทียบกับมูลค่าณตอนนี้ ซึ่ง
ค่ะ
อืม
เราคิดว่าเป็นเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ
อืม
อืม
คือปกติแล้วเราอยากจะเห็น Land Bank เราอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปี
ค่ะ
อืม
นะครับ มากกว่านี้ก็อาจจะเยอะเกินไปนะครับ เพราะมีทั้ง
อืม
property tax ที่เราพูดถึงนะครับ
ค่ะ
อืม
มันมีทั้งตัว ผังเมือง
อืม
ซึ่งปกติเปลี่ยนทุก ห้า ปี
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้สิ่งที่กรุงเทพพยายามทำคืออาจจะมีการ limit
อืม
สิ่งที่เราทำได้ในแต่ละโซน
อืม
อืม
มากขึ้น แปลว่า value ของที่ดินอาจจะโดนฮิตบ้าง
อาจจะโดนฮิต
อืม
อาจจะโดนฮิตบ้าง
อืม ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเก็บนานเกินไปก็มีความเสี่ยงตรงนั้นที่มัน
อืม ค่ะ
bear เข้ามาด้วย
อืม
อืม
นะครับก็คงดูให้เหมาะสมมากกว่า แต่ถามว่า สี่จุดห้า
อืม
ปีเยอะไหม
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในรายที่เยอะที่สุดในตลาด ถ้าเทียบกับจำนวน
อืม
pre-sales ที่มีอยู่
อ
นะคืรับ
ม
อืม
บวกไปกับว่า สี่จุดห้า ปีเนี่ยเราเพิ่มมาค่อนข้างมากแล้วนะครับ
ค่ะ
สาม ปีที่แล้วศุภาลัยมีที่ดินประมาณ สองจุดเจ็ด ปี
ครับอืม
อืม
นะครับแปลว่าหลังจากเราเห็นซานว่ามีรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีม่วงสายสีน้ำเงิน
ค่ะ
เรา expect ว่าราคาที่ดินจะวิ่งขึ้น
อืม
อืม
นะครับ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ครับ
ในขณะที่ cost of fund ของบริษัทลดลงเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อืม
cost of fund ของเราณวันนี้เลยเนี่ย สามจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืมอืม
นะครับ ในขณะที่ที่ดินวิ่งขึ้น
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ค่ะ
มัน make sense ที่เราจะเก็บที่ดินมากขึ้น
อืม อืม ครับ
แล้วเราก็ทำอย่างนั้นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
ค่ะอืม
ครับอืม
นี่คือกลยุทธ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ ตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันเกี่ยวกับธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเรานั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าฟังดูแบบนี้เนี่ยก็น่าจะสอดคล้องกับที่พี่ป๋องพูดไว้สัปดาห์ก่อนว่ามันดูเหมือนเป็น
อืม
timing ที่ดีเหมือนกันสำหรับการเลือกลงทุนในธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แต่อย่างที่บอกนะคะว่าธุรกิจนี้ยังคงมีการแข่งขันอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายใหญ่ๆที่ลงมาเล่น
ใช่ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการเลือกผู้ลงทุนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ารายละเอียดการเลือกตรงนี้จะเป็นอย่างไร
ใช่แล้ว
และเมย์แบงก์กิมเองเองจะมีมุมมองต่อศุภาลัยในมิติไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามฟังกันได้ แต่ช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณไตรเตชะมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเราขอบพระคุณมากเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงของ Tiger Trade ค่ะ